ขยะไอ้เหี้ยขยะ
เอาล่ะครับคนดูผมขออะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมครับก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์ได้ไหมครับส่วนใครที่มาใหม่เนี่ยก็ช่วยฝากกด sub ให้ด้วยนะครับผมเองก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปขึ้นเยอะเลย
เข้ามาไอ้เหี้ยมึงเข้ามา
มึงรีบไปไหนเนี่ยในระหว่างที่ผมกำลังทำ quest กิจกรรมอยู่ก็
ปุ่ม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  ปุ่ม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 
เชี่ยอะไรเนี่ยคือทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมมาทำอะไรกันคือเพื่อนผมอายศเนี่ยไอ ManueL เนี่ยมันบอกว่ามันจะมาทำคลิปทอนเม็ดม่วง3นัดมันก็โทรมาหาผมเลยบอกผมว่าไอ้นนท์ช่วยกูทำคลิปหน่อยกูจะทำทอนเม็ดม่วง3นัดผมก็เลยอ่ะช่วยอายศทำคลิปหน่อยละกันเกมนี้กดกับตี5นะครับคนในกิลด์แล้วก็กดกับลุงศิลาอีกคนนึงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นใครก็น่าจะเป็นเพื่อนกับ ManueL นั่นแหละเสียเวลาพูดมาเยอะแล้วไปแล้วชมในเกมกันดีกว่าว่าสำหรับการทำคลิปของ ManueL เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้ว ManueL จะได้คลิปหรือเปล่าเข้าเกมมาก็เริ่มต้นกับการแบนตัวก่อนเลยดีกว่าฝั่งผมเองก็เลือกที่จะแบนลิงกับอาญานะครับซึ่งมันเป็นตัวที่แบบว่าโกงแล้วก็เกรียนเอามามากถ้าไม่แบนเนี่ยบอกเลยว่าเละแน่นอนยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่จะต้องแบนก็คือฮายาเตะนั่นเอง
เห็นไหมไอ้นนท์มึงกลัวหายา
ก็ตามนั้นแหละครับผมไม่ได้ชอบไฮยาเตะเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าตัวมันทั้งจับยากแล้วก็ละลายแท้งได้อย่างดีด้วยแล้วอีกอย่างฝั่งนั้นเนี่ยมันได้ first ด้วยถ้าปล่อยหลุดออกมาเนี่ยทีมเราเนี่ยเล่นลำบากแน่ๆแน่นอนครับว่า ManueL เนี่ยมันจะมาทำคลิปมันก็ไม่ลังเลที่จะหยิบทอนในเกมนี้นะครับผมเองก็ได้เล่นตำแหน่งของ jungle นะครับซึ่งผมเองจะต้องขอเป็นตัวสุดท้ายเองจะดีกว่าครับเพราะถ้าเกิดเปิดป่าไปก่อนเนี่ยอาจจะโดนแก้ทางก็ได้ซึ่งอาจจะทำให้ผมเนี่ยเล่นลำบากขึ้นเยอะเลยฝั่งนั้นเลือกที่จะหยิบคาเฟ่กับลัมเบอร์มาส่วนลุงศิลาก็ไม่ลังเลที่จะหยิบคิวเลนมานะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าลุงศิลาเนี่ยกว่านานๆทีแกจะได้โชว์คิวเลน offlane สักเกมนี้ให้เห็นนะครับเลือกตัวได้ไม่นานฝั่งนั้นเนี่ยก็ได้เลือกฉีกับคีร่ามานะครับผมขอพูดเลยว่าคีร่าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมเกลียดเอามากๆเลยเพราะผมเล่นป่าเนี่ยมันต้องออกทอยมาแก้ตัวมันไงไม่ใช่อะไรหรอกก่อนจะเริ่มเกมเนี่ย ManueL ติดเม็ดส้มคนเดียวนะครับเป็นอะไรที่น่าอิจฉาเอามากๆเพราะฉะนั้นแล้วเรามาสลับเม็ดกันเถอะ ค่อยดีขึ้นมาหน่อยอย่างนี้นี่แหละที่เรียกว่า perfect แน่นอนครับว่าเข้าเกมมาผมก็ได้ฟาร์มตามปกติเลยซึ่งการฟาร์มฉบับของผมเนี่ยผมจะใช้ skill หนึ่งในการฟาร์มนะครับเพราะว่า damage มันจะแรงกว่าแล้วก็การฟาร์มเนี่ยมันจะฟาร์มได้ไวมากขึ้นเยอะเลยหลังจากที่ผมฟาร์ม buff ฟ้าเสร็จนะครับผมก็ได้มาที่เลนกลางต่อเพื่อที่จะมาเอาตังค์จากเลนกลางนั่นเองเคลียร์กลางเสร็จก็กลับมาฟาร์มต่อเลยจากนั้นไม่นานเนี่ยลุงศิลาผมเนี่ยก็ได้โดน first blood เป็นตัวแรกเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวเดียวเนี่ยมันคงไม่เป็นอะไรหรอกฟาร์มเสร็จเนี่ยผมก็ได้แวะมาที่เลนกลางต่อเลยเพื่อที่จะมาเคลียร์ creep เลนกลาง
ลงล่างนะ
ไม่ตาย
จากนั้นผมก็ได้แวะมาที่เลนบนต่อผมหวังว่ามาที่เลนบนแล้วคงจะเก็บฉี่ได้นะครับดูเหมือนว่าจังหวะนี้จะเข้าไปแล้วน่าจะเก็บฉี่ได้นะครับผมก็เลยจัดไป1 combo นะครับแต่ฉี่เนี่ยมันผลักผมออกมาก่อน
ชี้ชี้
ขี่ได้ปะ
เจ็บน้อย
หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มาตีมังกรใหญ่เพื่อที่จะมาเก็บ object ให้กับทีมตีมังกรใหญ่เสร็จก็กลับมาฟาร์มต่อเลยเคลียร์ creep อีกสักหน่อยแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อเลยฟาร์มเสร็จได้ไม่นานผมเห็นว่าเลนกลางเนี่ยมี fight กันแล้วนะครับผมก็เลยกด ulti เข้าไปนะครับแต่ก็เกี่ยวอะไรไม่ได้สักตัวเลยก็เลยโดนลัมเบอร์เนี่ยยกส่วนไป
โอ้โอ้
มันกดอันติไป
เฮ้ยกูตายกูตาย
ไป โอ้ยตาย โอ
เดียว
้
ก็ตามนั้นแหละผมโดนคาเฟ่ไล่ยิงจนตายเลยแน่นอนครับเกิดมาผมก็ต้องรีบมาเคลียร์กลางก่อนเลยแล้วจะกลับไปฟาร์มนะครับแต่ก็โดนคีร่าดักทางไว้ก่อนหน้านี้แล้วเกือบตายไปเลยนะครับก็ต้องถอยมาก่อนแต่ก็ยังดีที่ว่าต้นเกมเนี่ย damage มันยังไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ซึ่งเกิดมาได้แป๊บเดียวผมก็ต้อง warp กลับบ้านอีกแล้วหลังจากรีเลือดเสร็จผมก็ได้เห็นว่าลุงศิลาเนี่ยกำลังสู้กับฉีอยู่เลยนะครับซึ่งต้นเกมเนี่ย damage ผมแทบจะไม่มีเลยนะครับแถมป่าของผมเนี่ยกำลังจะพังอีกต่างหาก สวย
สวย
ล้างล้างล้างแล้วล้างแล้ว
ไม่ได้ฟาร์มเลยอ่ะ
สวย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 
ก็ยังดีนะครับที่ buff ฟ้าของผมเนี่ยยังไม่โดนเวทไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยผมลืมบอกไปเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นสาย damage ล้วนซึ่งเกราะอะไรพวกนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ออกสักชิ้นเลย
เอาหน่อยนอนเอาหน่อย
เคลียร์ไม่รอละขอหาตังค์ก่อนไม่ไหวแล้ว
น่าจะลง
หาตังค์แข่งกับลิเลียนี่แหละ ก็อย่างที่ทุกคนได้ยินแหละเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเละอยู่พอสมควรเลยซึ่งผมเองจะต้องหาตังค์ก่อนอย่างแรกเลยเพราะว่าทีมของผมเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่อยู่พอสมควรเลยซึ่งการเล่นป่าเนี่ยมันต้องแบกให้ได้ ผมคิดว่าถ้าเดินไปคนเดียวเนี่ยมันอันตรายมากๆพวกผมเองก็เลยเดินพร้อมกัน4คนจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมีใครโดนล้วงเนี่ยมันก็ยังพอช่วยกันได้อยู่กลับมาฟาร์มได้สักพักผมก็ได้เห็นว่าฉีเนี่ยมันจะมาเวทผมนะครับแล้วมันก็เวทผมไปได้จริงๆด้วยมันได้
ปลาปลา
buff ฟ้าของผมไปซึ่งแค่นี้เนี่ยผมก็เล่นยากอยู่แล้วแล้วถ้าโดนเวท buff ฟ้าไปอีกอะเล่นยากขึ้นกว่าเดิมอีก
เอามารู้นิดเดียวนิดเดียว
แล้ว โอ้โหโดนตานิดเดียว
จากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาเคลียร์เลนกลางต่อก็ได้เจอกับฉีนะครับใส่ไป1 combo นี่ตีฉีแทบจะไม่เข้าเลย กูว่ามันช้อนกูออกแน่เลย มันเดินเงี้ย
จอน
เลนล่างเหมือนจะโดนดันป้อมอยู่นะครับแต่ก็มาไม่ทันละป้อมแตกไปซะก่อนสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทีมของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะย่ำแย่เลยฝั่งนั้นเนี่ยป้อมยังไม่โดนตีสักป้อมเลยฝั่งผมนี่ป้อมเละเป็นว่าเล่นเลยสิ่งเดียวที่ผมทำได้ในตอนนี้ก็คือการเคลียร์ creep นั่นเองจะออกไปสู้ตอนนี้ก็คงไม่ไหวนะครับเพราะต้นเกมเนี่ยเราโดนกดยับเอามากๆพวกผมเองจะต้องคอยประคองเกมเอาไว้ก่อนและในระหว่างนั้นนะครับที่แกเข้าไปเช็คพุ่ม ManueL เนี่ยก็ได้โดนล้วงซึ่งลิเลียเนี่ยมันแรงเอามากๆเลยนะครับ โอ้ยไม่โดนอ่ะ
ไม่มีล้าง
ไอ้รถเรียบร้อย
โอ้ตันรัวๆกู ตามนั้นเลยครับผมโดน stun รัวๆเลยไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยพวกผมเองก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเพราะฝั่งนั้นเนี่ยการเดินเกมของเขาเนี่ยมันดีเอามากๆเลยจนผมเนี่ยคาดเดาไม่ถึงเลยว่าการเดินเกมของพวกเขาเนี่ยมันจะดีขนาดนี้หลังจากที่ผมได้เกิดมาเนี่ยผมก็ได้กลับมาฟาร์มต่อแล้วก็ no
วอร์มตอนนี้วอร์มปะ
เอาเทคนี้
เออตอนนี้ว่า
อย่าขยะ ของกู
โอ้ยเฮียมึงกูแค่อยากได้มาแปลงไอ้เฮียมึงด่ากูไอ้เฮีย
กูไม่ให้
<laughs> ประมาณล้านตัวตรงเนี้ยน้องๆ
warp ใส่แม่งเลยกูไม่ให้มึงหรอกไอ้ขยะอย่าโกรธกูนะกูแค่หยอกเล่น
เรียบร้อยตุย
พี่ก็ดูดอยู่3ตัวแล้วพี่ก็ออกมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหน่วยช่วยเหลือมาแล้ว
เฮ้ยเกียร์สวยมีคนตาม
มันใช้ skill ไปแล้วมันใช้ skill
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
หมดแล้วมันใช้ skill หมดแล้วเมื่อกี้มันใช้ skill ใส่พี่ทั้งนั้นเลย ดูดไป3 ตัวเมื่อกี้นั้น
เอ้ย
ไปโอเคสวนเลยเป็นไง
เอ้ย
ช็อตตะกี้โคตรสวยเลยผมรวบไปทีเดียว4ตัวเลยนะครับเกมพลิกเลยดันป้อมกลางสิรออะไรล่ะ
เกี่ยวสวยว่ะเกี่ยวสวยว่ะ
เอาป้อมกลางได้นะเดี๋ยวเข้าไปนะ
ไม่ได้
เจ็บมากเจ็บมาก
สวยแล้วสวยแล้ว
จบ
เอามา dark ได้ปะถอยมาเอา
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
dark ถอยมาเอา dark ดีกว่าถอย
ถอยมา ดูแล้วไม่น่าดันป้อมได้นะครับพวกผมเองก็ต้องถอยมาก่อนดีกว่าไหนๆก็ถอยมาแล้วนะครับเรามาโชว์ความขยะให้มันนวลเห็นดีกว่า
อย่า
dark ทันปะ
เหี้ย บัฟฟูไอ้เหี้ย
หลังจากที่ผมแย่งฟ้ามานวลได้ผมก็มาตี dark ต่อ
มึงไปไหนดาร์กอยู่นี่
ตี dark ตี dark
ดาร์กมันมาแล้วยศมันมาแล้วมันมาแล้วยศ
เออ สวยสวยสวย
มาแล้วมาแล้ว
สวยสวย
เชี่ยคือมึงไปล่างแล้ว dark มึงไม่ตีแล้วล่างมึงก็โดนลุมโถมตายกูต้องมาช่วยมึงใช่ไหมเนี่ย
ดู คนห้าวกู
เรียบร้อยข้าว
carry อยู่ไหน carry
เอานะ
เหี้ย
อุ้ยมันกดอะไรวะ
เดี๋ยว คิดเทค ตอนนี้โยนเกิน โดนเกมโดนเกม
เอาเกิน
ไม่ต้องแบตกูจะหมดแล้วนะดูสภาพแบตกูด้วยเหลือ 12% เนี่ย
ตอนเท้าเกิน
ไอยศเพื่อนผมเนี่ยมันบอกว่าคลิปนี้มันไม่ได้นะครับมันจะต้องไปทำ take ใหม่แล้วมันชวนผมมาทำ take ใหม่ด้วยสภาพแบตผมก็จะหมดแล้วถ้าไปต่อเกมหน้าเนี่ยคงได้ออกระหว่างเกมแน่
ตายคิล่านะ
ไม่นานครับผมก็ได้มาที่เลนบนต่อเพื่อที่จะมาปล่อย dark แล้วก็ดันป้อมบนนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มที่จะคุมเกมได้แล้วตอนนี้เนี่ย late game เราเริ่มสู้ไหวแล้วนะครับ หลังจากที่ดันป้อมแตกเนี่ยผมก็ได้เคียวมาแล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็กันผมตายได้ในระดับหนึ่งตอนนี้พวกผมเองเนี่ยก็เป็นฝ่ายคุมเกมเองนะครับตอนนี้เนี่ยพวกผมไม่ได้กลัวอะไรสักอย่างเลยรวมกันอยู่5คนนี่แหละ
เร็ว
เฮ้ยเกอร์ชิบหายแล้ว
ถอยก่อนก็ได้ ระวังโอ้ยโคตรแรงเรียขวดตายเลย
หายเลยเหรอ เอาแล้ว ยูเลนเอ็กเตอร์แมนยูเลนเอ็กเตอร์แมน
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วหมดหมดบอกเลยว่าหมด
เอาแล้วไหล
สวย
เอ็นเกม
ผมคิดไม่ผิดจริงๆนะครับที่ผมซื้อเคียวมาเนี่ยถ้าผมไม่ซื้อเคียวมาเนี่ยผมตายไปนานแล้วนะครับเนี่ยและสุดท้ายครับเกมพลิกฝั่งพวกผมเองเนี่ยก็เป็นฝ่ายจบเกมแทนนะครับ
เกิดมานะอย่าเพิ่งเกิดนะคลิปอย่าเพิ่งเกิดนะ โอ้โหเยี่ยมมาก
โอ้คิดไม่ไหวไหวชิวไหวชิว
นี่เลยได้จบ
ไหวชิวไหวชิวไหวชิวบอกแล้ว
ตี
เอ้ย
ไปละ
คะแนนเราห้าคะแนนเราห้าพอเทคไปไอ้นนท์อย่า
carry โคตรเดียว carry โคตรเดียว
ผมบอกเลยว่ากดตี5เนี่ยเหนื่อยทุกเกมเลยครับเพราะว่ามันตึงทุกเกมเลยไม่มีเกมไหนที่แบบว่าเล่นชิลๆเลยครับกดไปเกมไหนเนี่ยก็ตึงทุกเกมเลย
ไง damage ตั้งเยอะ
สกอร์กูเต็ม
ย้อนเม็ดม่วงคนเดียวแหละเกมไม่ได้แบตกูจะหมดแล้ว
ไหวไหว
เหี้ยสภาพแบตเหลือ 10%
คือสภาพแบตของผมเนี่ยเหลือ 10% แล้วมันจะชวนผมไปเล่นอีกเกมหนึ่งโอ้โหได้ออกกลางเกมนะถ้าผมได้เล่นเกมต่อไปอ่ะใช่ไหมอายศ
ขยะไอ้เหี้ยขยะ